จะตามหาคนนามสกุลดีช่วยนะแม่
ดีช่วยเหรอ
ใช่ใช่
ดีช่วยเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ย นี่ไง
อ้าว นี่แหละท้ายซอยแต่ไม่มีคน
เออเนี่ยท้ายซอยที่เขาบอก
ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ นี่มีคนอยู่ไหมอะครับ
ข้างล่างไม่มีค่ะ
ล้างไม่มีเลยเหรอ จะตามหาคนนามสกุลดีช่วยนะแม่ ใช่ใช่
ดีช่วยเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
เขาชื่อภาวินีไหมครับผม
ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคนเนี้ย
แต่ก็ไม่อยู่แล้วตอนนี้
เขาไปอยู่ที่ไหนล่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เหรอครับ
คือเมื่อก่อนก็อยู่ห้องนั้นแหละ
อ๋อ
ค่ะ
ตัวย้ายไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ทิ้งไม่มีคนเช่า
ย้ายไป ย้าย ไปนานแล้วลูก
คิดว่าวันนี้เต้ยมาหาทำไมเนี่ย
น่าจะเป็นข่าวดีครับผม
จริงเหรอ คิดว่าเป็นข่าวดีเหรอ ความสดใสบนใบหน้าพี่จีรัตน์วันนี้ทำเอาอีเต้ยลำบากใจที่จะบอกความจริงกับเธอเหลือเกินครับ แต่ถึงยังไงก็ต้องรับรู้และอยู่กับมันให้ได้ อีเต้ยจึงค่อยๆเล่าให้เธอฟังถึงทุกเบาะแสที่เราไปตามหาทั้งพ่อและแม่ให้เธอ และเหมือนว่าพี่จีรัตน์เองก็น่าจะพอเดาออกว่าคำตอบสุดท้ายมันคือความผิดหวัง
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า